ค่ะช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ นี่เราจะพามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ทำอะไรคะ
ตำบักหุ่งค่ะเบิ่งแม่ตอนบักหุ่งหนูแม่
ตำบักฮงอันนี้แม่
นะ
แม่ฮักแพงมาตำบักฮง
ช่องจอมันมันมีพวกแก้พวกอะไรเยอะแยะ
เป็นรสใดบุค่ะ ออกนอกถ้วยเบิด
<laughs> วันนี้รถ
อืม
ทางครัวเรามีอาหารอะไร
ไปเที่ยวได้
มีฟักทอง ฟักทองหมู
ใกล้นึงแล้ว จากบ้านผมไปงาน
อันนี้อะไร อันนี้อะไรแม่
ไม่จะเผ็ดมากพิเศษค่ะ
อันนี้ โอ้ยเต็มหม้อเบ้อเร่อเลย
เอา
ทำหม้อเดียวเหลือ
ฟักใส่
เจ้าภาพใหม่หรือเจ้า
คุณครัวใส่
ไก่
ภาพ
ไก่
โอ้ยน่ากินมาก
เก่า
บ่ได้ลำจักเที่ยแต่เป็นหมอลำมาโดนเติบแล้ว
เลย
ไม่ มันมันมาติดโควิดตอนนั้นไปเซ็นสัญญากับบอสไปนอนบ้านเขาคุณเด้
อืม
เชื่อแต่ถ้าพูดแล้วบ่ได้ลำจักเที่ย
เออ
แต่เป็นหมอลำมา
ลูกเขาอยู่กรุงเทพลูกเขาเป็นคน
บ่มีฮะ
ในรอบยี่สิบปีดอก
จ้าง
บ่เคยมีดอกแค่นี้แม่เทื่อแรกเลยเลยนี่
บ่ไปจักเที่ยเต็มที่ไปปราสาท
น่าจะแม่น
ผม
ไปอำเภอปราสาท
บัดบ้านปราสาทเบงนี่ผมจำได้ตั้งแต่ผมน้อยๆมีเสียงอีสานเทื่อเดียวเสียงอีสานเคยไปเด้
อัน เพราะว่าตั้งตั้งแต่โควิดมาบ่ทันไปร่ำให้เพิ่น
เสียงอีสานบ่เคยไปบ่ อีสานบ่ไปบ่เคยไปไสแน่
เสียงอีสานน่ะไปไปไป
ตำให้แซ่บนะ จะชิม
ค่ะ รสใดบุค่ะแม่
อืม โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลาย
น้ำลายไหลค่ะ
คนคนจะชิมน้ำลายไหลรอแล้ว แต่มะละกอหน้ากรอบ
เป็นตา
กรอบไหม
เป็นตากรอบอยู่เด้อค่ะ
อืม
กรอบปะค่ะ
กรอบอยู่ กรอบอยู่เด้อ
หนูใส่ ใส่ละใส่หลายแซ่บหลายก่อนเด้อ
อืมเอาเลย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ตกใจเลย
เราจะพาไปดูหน้าเวที ตามมาเลย ไปหน้าเวทีกันนะคะ ว่า มีเสื่อมีสาดเต็มหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูต้อง
ค่ะ รอเพื่อน เพื่อนเขาไปซ้อมเต้นอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อครูต้อง
ก็เลยแยกคนให้เขา
เอ อจ้ะ
ค่ะ
นึกว่าทำนึกว่าเหมาคนเดียว นึกว่าเหมาทำคนเดียว
ไม่ค่ะ
เดี๋ยว
เราช่วยช่วยเพื่อนค่ะช่วยเพื่อน
อ๋อจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเวทีกันเลย วันนี้สนามดีมาก ไม่มีฝุ่นไงง่องนะคะทุกคน อยู่ใกล้อยู่ไกลมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องแล้วเล่นอยู่ที่ไหนวันนี้ ที่นี่ มักเขียบอบตมักเขียบเนาะ อำเภอเมือง จังหวัด ศรีสะเกษ มาเด้อ มาเด้อ พื้นที่โอ้บริเวณใหญ่โตมากเลยนะคะ ตอนนี้ นี่เวทีแล้วก็ เสร็จแล้วเหลือแต่ขึ้นไฟอย่างเดียวนะคะ เสื่อกำลังจะเต็มนะคะ
สวัสดีจ้ะคุณยายพี่น้องรู้ว่าเจอคุณยายที่สวยที่สุดในหลังวงนะครับ หลังเวทีพูดง่ายๆเนาะแล้วสวยที่สุดในหลังเวทีครับผม
ไม่ได้ ใครสวยเกิน ใครสวยใครสวยเกินไม่ได้นะ
ใช่ไหมคุณยาย
เออโอ้ย มันเจ็บจิ๊ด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 เลย
เจ็บจี๊ดๆใช่ไหมโอ้ดูครับคุณยายนะฮะคุณยายนี่ครับนี่นะครับผม
อือหือ
คนดูคุณดูแลคุณแม่ สุภาพนะครับผมนี่คุณพี่นะผมก็แซวแกเป็นไงนะครับผมคุณดูแลเป็นคนดูแล
สู้ สู้สู้สู้ อายุยังไม่ถึง สี่สิบเลยจะไปเรียกคุณยายได้ยังไง
อ่ะแล้วที่เหลือฝากธนาคารไว้เหรอ
ใช่
มาตัวพี่น้อง
ฝากอบตไว้เนี่ยเนี่ย
อบตบ้านบ้านมะเขียบเนี่ยนะอ๋อ
ใช่
นี่นี่นี่มันมาดูมาดูนี่สาวอบตนี่
ไหน
มันไม่ใช่อบตนะเขาเป็นทีมงานของทีมงานจังหวัดอะไรเขาเรียกอะไรนะ
จังหวัดศรีสะเกษ
เขาไม่ไม่ทีมงานอะไรเขา
อ้าวทีมงานอะไร
อืมดูมีมีแต่คนงามๆเนี่ย
เหรออ๋อไปแหม
เออแล้วคนหนวด ป๋า
เห็นคนงามมาเรียกเรายายเลย
แม่
เป็นไงล่ะ
ดูที่หนวดเขาก็ไม่ได้โกนนะปล่อยเป็นมหาโจรเลยผม้
อืม โอ ยตายแล้ว
ก็โจรอยู่แล้วเนาะโจรปล้นใจ
เออจนปนเอ้ยเตะเข่าโกตัวเองหมดเลย
ตายเนาะ
แหม
มาได้เด้
บ่ได้บ่ได้
ไปไปนี่ครับทีมงานเจ้าภาพครับ
อันนี้เขาทำอันนี้เขาทำอะไรนะ
เอา
เขาแจกรางวัลเหรอ
สงสัยแล้วมั้งเนี่ย
เขาจับไอ้นั่นใช่ไหมจับหางบัตร
เขาทำอะไรเนี่ยมีรางวัลด้วยเหรอ
มีรางวัล
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะสาวๆอุ้ยนี่ต้อง
โอ้ยสาวสาว โอ้ยแต่คุณเรียกคุณยายคุณยายเรียกสาวเลยเหรอคะ
เนี่ยต้องเรียกสาวๆเห็นไหม
เรียกให้กำลังใจ
นี่
ใช
ค่ะ
ไงผู้นำทีม่งานชุมชนพัฒนาชุมชนประมาณนี้
นับแล้วมันไม่ครบ
ใครเอาออกไปที่ว่าไปขายนั่นแหละ
อันนี้คืออะไรคะเป็นโบโบเนี่ย
ไปก่อนเต็มไหมที่ถือออกไปก่อนไหม
ยังไม่เอาไปโดมยังไม่เอาไปเลยก็บอกว่านับให้เสร็จก่อน
บอก ผู้ที่มาเปิดงานเออก็ไม่มีใครถือไปเลยเนาะ
อ๋อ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  อ๋อนี่ค่ะ
ที่ว่าจะเอาไปก่อนอะไร
อันนี้คืออะไร
ผู้นำชุมชน
นี่คืออะไรรางวัลเลย
มันมีสี่ชุด ให้นายค่ะ
อ๋อไอ้นาย
ให้ให้นายใหญ่ที่มาเปิดงาน
เจ็ดสิบสอง
อันนี้ก็นายใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ก็ใหญ่
<laughs>
เฮ้ยมีแต่คนใหญ่ๆที่บ้านเขาใหญ่หมดนี่
โอ้ยมีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ถ้าอยู่ที่บ้านเขาใหญ่ดิ
ใหญ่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 แบบไหนนี่
เอ้า
อ๋อพี่
ชี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ดิ
พี่ลบพี่ลบออกสอง
โอ้ยเดี๋ยวมาอยู่ใกล้พูดมากๆเดี๋ยวเขาตบ
เพราะว่ามันเป็นบัตรไอรวมทั้งไอ
<laughs> มีแต่สาวๆสวยๆทีมงาน
พี่ลบออกสามพี่ ลบออกสาม
อ่าผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอ๋อ
เอาตามความจริง เพราะว่าเอาให้นายใบหนึ่งน่ะนะ
ทั้ง ทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอค่ะ
โอ้โห ไม่
ก็คือตัวแทนจากทั้ง
อื
ยี่สิบสองอำเภอเป็นคณะกรรม้การ
มค่ะ โอ
คนขายเขา
ใน จุดนี้ค่ะ
แมนบอละ
จ้ะ
ถ้าสิว่าให้เขาเอาไปเอาไปมันไม่ใช่มันต้องนับก่อน เก้าสิบเจ็ดสิบสองแปดสิบสาม
เพราะว่าสองร้อย
อันนี้เป็นงานการกุศล
สี่ร้อยยี่สิบสองนี่
อ๋องานการ
อ่า
นับทั้ง
กุศล
รายได้ก็คือ
ของนายใบหนึ่งที่เอาให้
ค่ะ
เข้า
อจแล้วก็ของคุณ
เข้ากับชมรมเพราะว่า
เข้ากับชมรมอ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าชมรมอาสาเนี่ยจะไม่มีค่าตอบแทนนะคะ ก็เลยหาเงิน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้มัน
ไว้
โอ
เห็นอยู่สามร้อย้สามสิบ
บริหารจัดการเพื่อผู้ยากไร้ด้วยนะคะ
สาธุนะ จ้าจ้าโอ้ยได้กุศลเยอะเลย
สามร้อยสามสิบ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่เป็น
อืมเป็นงานการกุศลนะคะวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอยู่ใกล้อยู่ไกลมาเป็นกำลังแรงใจ วันนี้เป็นงานการอะไรนะกุศล ของทางจังหวัดเขา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ